นี้ก็จะมีไล่ข้าง remap แล้วก็ท่อนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาขี่จิ้งหรีดของช่างปอนนะผมกลับมาเดี๋ยวผมจะมาบอกว่า ถามช่างปอนว่าสเต็ปเนี้ยทำเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะใช้งบเท่าไหร่ในการทำสเต็ปนี้เดี๋ยวไปลองขี่ดูก่อนนะ อ้าว อยากเจอเว้ย โอเคนะคนดูวันนี้เราจะมาตามคำเรียกร้องนะคือ Honda Lead ใช่ไหมที่กำลังมาแรงนะนี่นะผมไปถอยมานะนี่เป็นไงสองคันมันดูรวยดีถอยสองคันเลยหมายถึงคนอื่นอะเขาถอยมาสองคันนะก็ มีสองแบบ จะบอกว่าไงดีคือตอนเนี้ยกระแส Lead นี่มาจัดเลยคือมันมีไล่ข้าง open ใช่ไหมเพราะพอทีนี้ถ้าพวกที่มันแบบขับไล่ข้าง open บ่อยมันก็จะมีทำลูกแต่ตรงเนี้ยเป็นรถเดิมนะผมก็จะคันนี้ก็จะมีไล่ข้าง remap แล้วก็ท่อนะเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาขี่จิ้งหรีดของช่างปอนนะผมใครที่อยู่แถวผมก็มาทำที่แกได้นะร้านแกอยู่เลาะเส้นน่ะไอประตูแดงสามอะร้านอยู่ขวามือนะก็ แต่วันนี้จะพามาขี่จิ้งหรีดนะคือรถแกก็ไม่ได้มีอะไรเยอะให้ดูสภาพนะเด็ดเคนี่มันเบาะดีออนี่หว่าเอาเรื่องว่ะ เบาะดีออนะแล้วก็ล้อทำสีเงินแกจัดทรงเรียบร้อยแล้วแหละผมว่าจิ้งหรีดตัวเดิมๆมันไม่น่าเตี้ยขนาดเนี้ย ก็จัดทรงแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองขี่จิ้งหรีดดูทรงก่อน เฮ้ย ทรงแม่งได้ปะ เฮ้ยมาเดี๋ยวผมจะสตาร์ทฟังเสียงเครื่องให้ฟังหน่อยแล้ว
ก็เลย
อุ้ยท่อเดิมนี่หว่า เออว่ะอ๋อท่อเขาสั่งมาอยู่แต่ยังมาไม่ถึงคือวันนี้ผมมารีบร้อนไงอยากให้คนดูได้ดูจิ้งหรีดก็เลยพามาดูก่อนนะคนดู ก็นี่พามาดูตรงรถก่อนเลย นี่ใส่โช้คกระปุกไม่ได้วะเนี่ยแม่งติดตรงนี้ ก็มีปาดโช้คปาดอะไรเรียบร้อยแล้วคนดูแล้วก็ทำล้อสีน้ำเงิน แต่จากที่สตาร์ทเมื่อกี้แล้วผมรู้แล้วว่ารถมีของแน่นอนนะเดี๋ยวเราจะลองไปขี่จิ้งหรีดดูนะสเต็ปนี้เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวผมจะมาบอกว่า ถามช่างปอนว่าสเต็ปเนี้ยทำเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะใช้งบเท่าไหร่ในการทำสเต็ปนี้เดี๋ยวไปลองขี่ดูก่อนนะต้องบอกก่อนนะว่าผมไม่เคยขี่จิ้งหรีดเดิมๆนะก็มาถึงก็ได้ขี่แบบรถแต่งเลยก็จะไม่ค่อยรู้ feel เดิมๆเท่าไหร่แต่ถ้าเคยขี่เดิมๆมา
200 เมตร
ฮะ
เมตร200 เมตร
อ๋อเน้น200 เมตรเป็นรถสั้นนะคนดูก็อย่างว่าเนาะคือตอนเนี้ยด้วยความที่สนามฝั่งบ้านผมเปิดอะเราเน้นแบบว่าไล่ในสนามมันจบไวมันกว่านะคนดูโอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปขี่ก่อนเดี๋ยวไปดูในคลิปกันว่า200 เมตรมันจะเป็นยังไงนะคนดูไปดู โอเคคนดูเฮ้ยสวิตช์เตาแก๊สเหมือนพีเฟกเลยนะเนี่ยเท่จัด นี่สวิตช์หาอะไรวะเนี่ย เย้ จริงๆรถคันนี้มีท่อด้วยนะคนดูแต่ว่าท่อมันยังไม่มาแต่ผมจะไปลองขี่ สั้นๆ เฮ้ยแรงว่ะคุณดูเอาเรื่อง ถ้าเกิดว่ามีท่อรถมันจะไปได้ดีกว่านี้นะคุณดูแต่ว่าตอนนี้คือท่อแกยังไม่มานะเหมือนผมถามแกเมื่อกี้เนี่ยแกบอกว่าท่อที่แกสั่งมามันอั้นก็เลยต้องทำใหม่นะนี่ไล่ข้าง รีแมปไว้ท่อมันอั้นเลยวะพี่ปอนเดี๋ยวขอลองบิดหน่อยต้องรอเครื่องร้อนไหมเนี่ยไม่น่าจะต้องรอนะขอลองบิดหน่อย เฮ้ยจะยกล้อเฮ้ยมาหรอกกูดึงเองอะ เฮ้ย อุ้ยเดี๋ยวเรื่องนะชนอันนี้ขึ้นเนินนะคุณดู ขึ้นเนินชนลม คือแกเพิ่งเอารถไปเชงมานะคุณดูก็ แกแข่งกันระยะสั้นๆมันก็เลย รถมันก็เลยเหมือนแบบว่าตันไวใช่ไหมแต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับก็ มันไล่ตามระยะทางอ่ะคนดูถ้าเกิดว่าไปยาวกว่านี้รถมันก็มี GPS ให้ดูเยอะกว่านี้ มันไม่ค่อยมีเส้นฉี่เท่าไหร่เลยนะเส้นร้านแกเนี่ย อ้าว อยากเจอเว้ย เฮ้ย โคตรแรงอ่ะ มันบิดสนุกดีกว่าคนดูจิ้งหรีดไล่ข้างรีแมป มันจัดว่ะเดี๋ยวไปลองหาขี่ไกลๆแบบนี้หน่อยผมว่าแม่งน่าจะมัน เฮ้ยดันขึ้นเนินแม่งก็ได้อยู่นะคนดู ทำไปเล่นไป เดี๋ยวผมไปลองเส้นอื่นเดี๋ยวดูว่าไงมาเนี่ยวันนี้มันรถแม่งเยอะจัดเลย ไปลองเส้นอื่นจับ GPS ดู โอ้รถไฟจะมาอีกแล้ว จบคนดูจริงจบละ เดี๋ยวลองเปิด GPS ดู จับ GPS ให้คนดูตรงไหนผมไม่เคยขี่จิ้งหรีดนะ เอ้ยผมน้ำหนัก70เนาะ บอกคนดูรู้ไว้ ว่าหัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง จับความเร็วจับแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่ผมโหลดมาอีกแอปหนึ่งไอแอปเนี่ยเฟี้ยวคนดู นี่ อะไรวะ เดี๋ยวยกล้อให้แม่ง ไอ้แก่นี่
โอ้ยหมอบสุดหมอบสุดหมอบไม่ได้ติดเบาะ โอ้ย จะสุดทางว่ะคนดู201 เมตรก็เท่ากับกระท่อมเจ้าง้อคนดู เบากันขอเบาดูจีเนี่ย ของจริง มาดูแบบอัตราการตอบสนองการเร่งแซงอะไรประมาณนี้ โอ้ยเปิดแล้วมันมาว่ะคนดูมันดึงอ่ะมันแบบมัน มีเทคที่แบบว่า เหมือนใครดึงเราแบบดึงคอเสื้อเราแบบเบาๆแล้วพอแบบว่าช่วงมันว้ากอะเนาะแม่งแบบเหมือนดึงแรงอะทีนี้แม่งมันจะกระชากเราตกรถอะ แม่งแรงจัดว่ะอยากลองขี่พวกลูก60ดูว่ามันจะเป็นไงวะเนี่ย เห็นเขาพูดว่าพวกลูก60มันแรงแล้วดูอันนี้ก็แบบสำหรับใครที่แบบไล่ข้างแล้วแบบไม่พอใจก็ขึ้นเป็น60อะไรอย่างเงี้ยครับ ดูตอนเร่งแซงครับไปแล้ว โอ้นี่นั่งขี่ไม่ต้องหมอบแม่งก็ฟาดแล้วเนี่ย โอ้โหดูแม่งเกินว่ะจริง นี่ไม่ต้องไอเนี้ยเขาเรียกว่าไงนะ แม่งแค่บิดแม่งก็อันนี้ได้แล้วอะ เฮ้ยนี่เลยเริ่มเส้นนี้เลย โอ้โหจบละ แรงว่ะคุณดูพูดถึงเอาได้นะครับคุณดูโอเคเดี๋ยวผมขอตัวกลับร้านก่อนผมจะไปถามว่าสเต็ปอย่างเงี้ยใช้งบเท่าไหร่ในการ remap ไล่ข้างของจิ้งหรีดนะเอาไว้เป็นความรู้สำหรับเพื่อนๆที่สนใจใครที่อยู่แถวนี้ออกจิ้งหรีดมา แบบถูกใจสเต็ปนี้เลย ผมพาไปถามมาจริงๆคุณดู ก็นี่ตามที่ผมบอกเลยนะร้านก็นี่เลาะทางประตูแดงมาเรื่อยๆก็ดูคลิปนี้จบกันจะได้ไปร้านถูกเลาะไป เลาะประตูแดงไปนะครับ ร้านจะอยู่ขวามือนะครับคุณดู ถึงละคุณดู นี่นะครับก็จะเขียนซ่อมมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ถึงละโอเค
โอเคครับคุณดูตอนนี้เราก็ถึงร้านแล้วโหแม่งแรงจัดนะก็ ถ้าผมไปถามช่างปอนมานะคือมันอยู่ที่ว่าของเราจะใช้ของอะไรนะคุณดูอย่างท่อเนี่ยมันก็มีแบบว่าหลายสเปคหลายแบรนด์ให้เลือกใช่ไหมแต่ถ้าชามก็ประมาณ 1,200 1,300ไม่เกินนี้นะ remap ก็แล้วแต่ร้านอีกแหละบางที
Remap 2,500ขึ้น dyno
อ๋อ remap 2,500ขึ้น dyno ถ้าไม่ขึ้น dyno ก็อีกราคาหนึ่งแต่ถ้าไม่ขึ้น dyno อ่ะไล่รถเหนื่อยขึ้น dyno ดีกว่าจบกว่านะคุณดูเหมือนที่ผมเคยบอกนั่นแหละก็จะประมาณนี้นะใครที่อยู่แถวนี้ก็มาได้นะนี่พายขี่มาละตาม location เส้นทางดูจากคลิปเอาแล้วกันนะคุณดูก็จะประมาณนี้จบไปสำหรับจิ้งหรีดเดี๋ยวใครมีลูก60อยากให้ผมขี่ก็เอามาให้ขี่ได้นะ มันจริงไรแค่นี้ก็พอละจริงขี่อย่าขี่แรงมากเลยเดี๋ยวล้มก็จะประมาณนี้ไปเดี๋ยวไปเอาพีเฟกไปทำต่อดูอย่างนี้นะเอาเฮ้ยพี่ปอนว่างขี่เนี่ยเดี๋ยวเอาพีเฟกกับจิ้งหรีดลองไล่กันดูที่อยากรู้ว่าใครแม่งจะแรงแล้วเอาเดิมๆนะเดิมๆโอเคดูก็จะประมาณนี้ไปละ